อยากอยู่แก๊งใครใน FiveM
อ่า เล่นที่แก๊งใหญ่เลยกูอะ
ไปอยู่กับพี่สายฟ้าไหม
ฟอร์มฟอร์มไม่แบบฟอร์มไม่ยอมไม่ไป
ทำไม
อยู่ลึก
ไปฟาร์มให้แก๊งเขา
ไม่ก็เขาให้เราไปฟาร์ม <laughs> แล้วพี่ทำอะไรเนี่ย
อ้าว
ไอ้มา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 มึงมามามึงมา
เอาแต่วันนี้จะทำอะไร
ก็ทำให้ไอ้มันสบายใจให้คนดูเขาดูว่าเออบ้านเรามันสว่าง ถูกปะล่ะแล้วแบบมืดๆใครก็อยากดูอ่ะ นี่เอามึงก็หนึ่งหนึ่งกันไปเลยถ้ามึงคาใจข้องใจกันอยู่อ่ะ
เอาเอาอะไรมากเอาอะไรมากเอาอะไรมาก
อาวุธอะไรบ้างเอาพูดมา
ก็ไม่ต้องเอาอะไรมากมึงก็ตีกันไปเลย
เออเอ้ย รำคาญเว้ยเอา
เอาไปเลยเออเออดูดิดู
ไม่เดียวแตกครับ
เออ
มึงดู
ไม่แล้วจะ
ตบตบตบมันมาตบมาโดนตบ
อ่ะ
เอาเอาต้องพูดไปก่อนนี่เริ่มใหม่ตั้งแต่
เอาเลยไอ้อย่าเหลี่ยมดิ
โอ้
อย่าเหลี่ยมเอา
เดี๋ยวก็ตบมันตบมันตบอย่าตบเบามึงฟังกูอย่าอย่าตบตบที่คิดว่าแบบว่ามันชนะมึงมันจะตบมึงคือมันไม่ตบมึงเบาแน่น้อง
เออ เออแจ๋วแจ๋วดิ
ปั๊มเลือดให้เต็มครับ
baby baby กลายเป็นเสือ baby เบ
ฟาดครับฟาดครับ
ดูมันกดทุกเอาเอาเอา
อ่ะฟาดครับ
อืม
ไม่โดน
โอ้ย
ฟาดให้ตายครับอ่ะกูตาย
เอาเรียบร้อยเอา
มาหัวมา
อันนี้เอาเลยเหรอ
เอาเลย
เอาเลย อุ้ย
จริงครับได้
เออ
แรงด้วย
เน้นเน้น มาครับจังหวะนี้ครับ
อย่าเพิ่งนะผมขอเตรียมตัวสักครู่
ไอ้ดังอย่ากดมั่วกดแหลกดีอย่ากดสุนมั่ว
หลังเอา
เออ
หันหลังฟาดครับ
เอ้ยเนิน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 ไอ้เหี้ยกู
เออ
เล่นเนินด้วย
สามให้เล่นเนินนั่นนี่
เอาไม่เกี่ยวเนี่ยไอ้ที่การทิ้งมันนี่
นี่
เออ
ฟาดครับ ฟาดฟาดครับ
เออ
ฟาดครับ
เออเรียบร้อย
อ้าวกูตายอีกแล้วครับ
มามา
ไอ้หลัง
โอ้ยไอ้ตบโอ้โห
ตบเบาไหม
มีดป่ะ
มันหันไปอ่ะพี่
ขอมีดหน่อยได้ไหมพี่
มีไม่ได้มีตายเอานี้แหละเอานี้แหละ
มีดมึงจะสู้มันได้อะกูถามหน่อยมันไม่ใช่มันไม่ใช่สี่คิงนะ
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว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 กูลงสนามเองเดี๋ยว
มันไม่ใช่ อ๋อ
อย่าให้โค้ชต้องลงสนาม
เอาเอาเอาเร็วหวด
วัด วัดปั๊มยาครับ
เออ
เออ
เออเฮ้ย
เออ
วัดครับ
เอาเอา
โอ้
เอา
ย
บ้าบ้านะ
โอ้
ว่าผม บ้า
เอ้ย เอาดิใครชนะเดี๋ยวให้ไปอยู่กับพี่ตะไปอยู่กับตอติเอาไง
กูยอมแพ้
ตอติเอเจนตี โอ้
กูยอมแพ้
โอ้สภาพกูยอมแพ้
โอ้
ไปอยู่ไหม
วิ่งหนี วิ่งหนีอย่างเดียวเลยอะอะไรอ่ะ
เอามันชาร์จเอา
อ่าครับ
เออ
อ่ะ
คือมันไม่อยากเอาจริงไง
หันหลังวิ่งปั๊มยา
ไป
อ้าวตาย
อืม
เรียบร้อย อุ้ยอุ้ยขมับเข้าขมับไอ้ฮาม
มึงตบกูวิ่งเลยนะ
ได้
เข้าขมับ
มึงตบกู
เอามึงช้านะมึงช้านะ
อ่าอ่าไม่ครับ อันนี้เขาเล่นเกียร์นะ
เออ
เล่นเกียร์นะ
เกียร์ เลื่อนเหรอ
เอาเลยเอาเลย
มึงช้าโอ้
เอาเลยไม่ต้องรอหรอก อืมเออ
เออ ว้าว
โอ้ยมันเอากู
เอาดิยัดดิตัวนี้
โอ้ย โอ้โห
เออ เออ
อุ้งตีนเลยเหรอมึงเอาอุ้งอุ้งตีนเลยเหรอ
เออ เอาเลย
เอาเอาเอา
เอาเลยเวียง
มึงเอาอุ้งตีนทุบกูเลยเหรอ
เอา
เออ
มึงเอาอุ้งตีนทุบกูเหรอ
เอาเลยแลกๆกันไปไอ้ดังดังแลกๆกันไป
มึงเอา
ดังดังแลกดังตี
ทุบกับอุ้งตีนกูเหรอ
เออ
นี่ เอาอุ้งตีนทุบกู
ครับ
เอาอุ้งตีนทุบกู
แลกแลก แลกแลกกันไป
เออเอา
แลกแลกกันไป
เอาเอา
มึงเอาอุ้งตีนทุบกูชะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เออ
มึงจะเอาชะ
เอาดิ
เออ เอาเออเฉาะเข้าไป
เออ
มึงจะเอาชะ
หลังตีกดตี
มึงจะเอาชะ มึงจะเอาชะ
อ่ะพี่หนีก่อนครับขั้นแรก
มึงจะเอาชะ
ล้างไปก้ม
อ้าว ไม่เกี่ยวแตกครับ
ล้างแน่นอนไอ้
เล่นแม่งแน่
ยิ่งไม่รู้เรื่องอยู่ข้างนี้ตบจังเลย ล้างล้างอย่าที
อืมถีบอย่างนี้ตายไปซะมึงอ่ะ
เอาถีบด้วย
ถีบอย่างนี้ตายไปซะมึงอ่ะ
เอ้ยโดนอีกแล้ว
กดกดต้องกดเยอะ ล้างเอา
อ่ามา
อืมไปที่
กดจริงเลย
มึงกดเลยไหมอย่าไปต้องไปต้องกูขอสอนมึงอ่ะขอเทรนมึงก่อนนะ
กูให้มึงสิบจริงเลย
นี่ ผมจะกดตรงนี้
นี่นี่ฟังนี่กดนี่นี่นี่ดูนิ้วนะดูนิ้วนี่กด F W นี่กด Shift W S เฮ้ยอย่าไปเร็วนะ อาวุธคืออะไร F หนึ่งใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
เออดึงเลยดึง
นะ เลขหนึ่งกด
ปั๊มยาคือเลขสอง
อันนี้นี่กดอย่างนี้ไว้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ครับ
นี่อย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องกดหรอก spacebar ไม่ต้องกดเลย
ใช่เหรอ
เนี่ยเออเราแค่เวียงเนี่ยเวียงเวียงพอไปแล้วเนี่ย
กดค้างไว้เลยเหรอ
ไม่ต้องกดไม่ต้องกด spacebar ก็ได้
ไม่ใช่กดไอ้สองตัวนี้ค้างไว้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่กดสองตัวนี้ค่ะ เวียงเวียงเอาอย่างเดียวพอแล้วไม่ต้องไปอะไรเนี่ย
มันไม่ใช่สีพิงเลย ทำไมสปักบาร์
เนี่ยกดเวียงนี่กดอย่างนี้นะนี่อย่างเงี้ยเออ
ได้
โลแม่
เวียงเวียงเจ๊เจ๊เอา อะไรอ่ะ
เอาเลยเร็ว
เอา
ใช่เรื่องไหม มึงจะไม่ใช่เรื่องไหม ร้อย
อะไรนะ
แล้วกูทำอะไรผิด
จะมันใช่เรื่องไหม
เออเออนั่นแหละลังไอ้ทีเนี้ยอีทีเนี้ย
จะมันใช่ไหม มันไม่
แล้วกูทำอะไรผิดบอกใช่เรื่องไหมไอ้ โอ้โห
โอ้ย
มันต้องเบาๆก่อน
ตบกูเบาเองนะ
กดตามที่พี่ปาล์มเขาบอกไว้ แล้วก็ฟาดแม่งเลย ถีบก่อนสักทีนึง
ทีนึงทีนึง
หัน หันฟาดเออแตก
เออเออ ไปเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้ไอ้เดี๋ยวนี้ฝีมือทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
เออ
ยังกับฝีด่านลิงนี่
มันไปเซียนมีดซะแล้วไง
โอ้ย
ฝีมือหรือฝีด่านมึงเอามึงเอามาดิ
อะไร
มึงเอาไหมล่ะ
มีดไหมล่ะ ผมได้หมดนะมีดอ่าอันนี้เล่นเกียร์นะครับปั๊มยาอยู่แล้วเล่นเกียร์แล้ว
เอามีดเอามีดเอามีดมันเนี่ย
ก็เองช้า
ไปมาดิครับ
เออมึงเอาดิมึงเอาดิ
พี่ เข้ากระเป๋ากดอะไรวะ
เอฟสอง
เอฟ สองมึงเอาเอาดิมึงเอาดิมึงเข้าดิ
เอาดิมาดิมีด
กูเอาอยู่แล้ว
มีดมา
มีดอะไรมึงเอามีดอะไร
มึงเล่นปากฉลามในควาย
อ่ะได้ปลาฉลาม
ถุนหมาอีก
อ่ะปลาฉ แค่ร้านเก่งกว่า
อ่ะเอา
ได้
เอาแล้วจ้ะเอาแล้ว
แจ๊ค
ได้
จ้ะ เอาแล้วจ้ะ
ปัจจัยอันนี้เขาต้องกด spacebar ด้วย เออทีเดียว
แป๊ก
เรียบร้อยเรียบร้อย
แป๊กไหม โอเคสวย
ไป
แล้วบอกเก่งมีดไอ้ควาย
อ่ะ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 ตบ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 เลย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยว ขอปั๊มยาก่อน
ไป ไปไปไปกูเอง
มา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 กูเอาดีๆนะ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวนะผมขอปั๊มยาก่อนนะ
อืม
เก้าพันพูดมาแต่นิดเดียวนะ
เอาเอาแต่เปิดกูก่อนนะแต่เปิดกูก่อนนะ
เอออย่าใช้ได้เออ
เอาดิเอาดิ
spacebar ด้วยไอ้หลัง spacebar
เป็นบาร์เรียบร้อย
โอเค
มีครบงานนี้มีครบ
spacebar เอามึงทำอะไรอย่างนั้นนะแล้วมึงไปใช้อะไร
อ่ะ
ไป
มึงเอามานี่มึงมามึงอะ มา
เอาพี่
มึงแฟนน้อง
ครับพี่
น้องมึงใช่ไหม
ครับพี่สวัสดีครับ
เก่งยกหนับเลย
เออมึงเก่งทำไหนวะกูถามมึงได้นี่เรียบร้อย เรียบร้อยอุ้ย
เรียบร้อย เรียบร้อย
พูดให้ด้วย
เรียบร้อย
มามามาสักทีปะ มึงจะเก่งทำไหนวะฮะ ไอเรามึงชนะเดี๋ยวให้ให้ไปอยู่กับสายฟ้าฮิโรชิ
กูไม่ไป
ไปไหม
กูจะอยู่เอ็นที
เอาไม่ใช่ อะไรนะ
พูดกูกับใครอ่ะ
ไม่มึงพูดกู อ๋อ
สัมมนามีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่ไปใช่ไหม
เออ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 เอ้ย
โอเคโอเคโอเค
หันหลังฟาดแทงครับ
โอเคไป
อ่าสวนไม่ได้วิ่งหนี
เออนี่เขาเรียกว่าเขาไม่ได้หนีปัญหานะคือกลับมาตั้งตัว
อืม
อ่ะ
แต่ว่ามึงก็จะโดนเขาบูทเรียบร้อย
บูทไม่เป็นบูทไม่เป็นเหรออ่าโดนิโม
โอ้
เอ้ย
กระจอกไอ้หัวมานี่
ได้
ไปมึงเอาหัวให้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงลุกอ่ะมานี่กูเองพี่ขอเองเดี๋ยวกูแก้แค้นให้
ได้
มาไป
ไป
เดี๋ยวแก้แค้นให้น้องกูเอออย่าเพิ่งนี่
พี่ปาล์มพี่ปาล์มเล่นไม้เก่งหนูรู้
อืมอย่าบังอย่าบังออกมา
ไม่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 
อย่าบังออก
อ๋อ
มึงไม่ต้องขำ มึงไม่ต้องขำ
เอาดิเอาดิ
อุ้ย
พี่ปาล์ม โอ้เดี๋ยวบ้านพี่ปาล์ม อีโมนะโมได้นะอย่างนี้นะ ถ้าบุ๊ทได้แตกเลย
อุ้ย
พี่ปาล์ม
ไอ้ไก่ฮิโรชิ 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 ไอ้ไก่ฮิโรชิไอ้ไก่ฮิโรชิ ไอ้ไก่ฮิโรชิ
อ่ะแตกครับ
ไปตบไปตบ
ทำดีๆ โอ้โห
เว้ยหลังตบอย่างนี้เนี่ยมึงโดนกูนะ
ง้างมาตั้งแต่ปาจีนนะตบอยู่แค่เนี้ย
จากสองสองน้องลงมาตีนอ่ะ
ไอ้ไก่ฮิโรชิไอ้ไก่ฮิโรชิ ไปตบไปตบไป ไปตบ ตบดีๆไอ้ไก่ไอ้เจมตบไอ้เจมตบดิ
นี่ตาแก้ว
ไอ้เจมตบ
เฮ้ยมันตกให้มันตกให้มันตก
ไอ้เจม
เอามา
ได้
เต็มตัวเลย
เฮ้ย
พี่ปั๊มยาพี่ปั๊มวิ่ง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 หนี
เอา ยาวตุนยาว อืม
ครับตรงนี้
อืมอืม
วิ่งหนีปัญญา
ไอ้ใจเศร้ามองมันคงไม่ดี
เธอได้ตกไหนกัน
เฮ้ย
หุย
ไปให้ก็ตบ
ฮะ
ไปให้ก็ตบกัน
พี่เพิ่งเล่นนะ
พี่พี่ตบใครครับ
ตบมึงอะ
ผมไม่เกี่ยวพี่
มันน่ะเหรอ
มึงอะ มาเร็ว
ผมไม่เกี่ยวพี่ผมไม่ได้ตก
แต่ตอนแรกมึงยังมาตบกูอยู่เลยนะ
อ่ะ เฮ้ยอันไม่รับนะอันนี้ไม่รับนะ
เอาอะไร
เก็บซะด้วย
เดี๋ยวไปต้องไม่ต้องกูขอแก้แค้นให้น้องกู
แบบให้มาตายเลยตาย โอ ซี ไอซีตายให้หมด
ได้ได้ได้ ได้เพียง อุ้ยอุ้ย
ต้องสวนนะ
เดินมาฝั่งนี้
เซิร์ฟทำไมหน่วงจังวะ เซิร์ฟหน่วงจริง อย่าหาเล่นด้วยเซิร์ฟ
ดูงี้ไปเล่นสีคิงดีกว่า
มาวอจริงละน่าแล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
อ้าเกือบตาย
โอ้โห ไปไปหลังไปมึงมึงไปนอนไป ขอขอขอจริงแป๊บนึงนะ มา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 
โอ้ย
เนี่ย
เรียกนะ
เรียกไม่จะไป
ไม่กูกูกูได้
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่เอ้ยอย่าอย่าไปทำมันสมองมันฝ่อแล้วเชื่อกู มันบาปหรือเปล่าล่ะมึงไปตบมันนะ
จะช่างแม่มันดิ
โอ้โห
ไม่สน
มึงไม่สนใช่
ตายยังไม่
เป็นไร
หงุดหงิดอ่ะ
เป็นไร
มันหงุดหงิดที่หายเลยว่ะ สเต็ป มันบูทไม่ติดเห็นไหมนั่นนั่นนั่นเริ่มเริ่มละเริ่มเริ่มเริ่มไม่บูทไม่ติดแล้ว โอ้
อ่ะโอเค
ส่วนอีโมเห็นไหม มันแอคเลยเนี่ย
เดี๋ยว ได้
เย็นพี่ปาก
แล้วผีป่าตอนกลางคืนทำไมเขาบอกห้ามผีป่าตอนกลางคืนอ่ะ
ขอขอขอได้ไหมขอตบปากได้ไหม
ตบได้ตบเลยตบนะมัน
อย่าพึ่งพี่จิม
อืม
ตบแล้วตบแล้ว
สวน
ดูดิมันมันมัน
มันมันเก่งทำได้ไหมขอลองหน่อยได้ไหม
มันไม่ได้เก่งสัมหมาหรอก
ใจเย็น
เอ้ย ไอ้อย่าหัวร้อนดีนาย
ไปไอ้เจมไป มา นี่ไงอ่ะ
อ่ะโอเค
นี่ฟอร์มฟอร์มมึงมาใหม่ดิมา
นี่ไงอ่ะ
จะตายเลือดว่ะ โหตายเลือด
ตบดิ
มันไม่ได้ตบผมนี่เมื่อกี้
ตบ
เอาได้เอาตบดิตบดิ
เดี๋ยวมันหวดผมอืมมึงนี่ก็ยุจริงจริง
เอาวะ
ตบตบ
เข้าใจง่ายนะ อะไร
มึงอย่าไปแปะถูก ตกใจหมด
อยากอยากอยากไปอยู่แก๊งใครในประเทศไทยเนี้ย ฮะ
ไอ เอลโอร้อย แก๊งเดียวเลยนี่ตายอีกแล้ว
อยู่เป็นอยู่แก๊งเดียวนนทวัฒน์ N T
เอาดิ
อืมไอ
อยากอยู่แก๊งใครใน fivem
อ่า ดูไว้ เล่นที่แก๊งใหญ่เลยกูอะ ไอ้นี่ก็ตีกูไม่หยุด
ที่โกงที่ผาย
ดูก่อนแล้วกันได้จะอยู่ดูไว้ แต่ภาพเนี้ยบูยังบูไม่เป็นเลย
บูทเป็น
เอาดิมึงก็บูดิ
ลองให้เขานั่งปั๊มยาดิ
มึงมาไอ้มึงมากลัวจริงแล้วนะแล้วกูไม่สนใจว่ามันจะอยู่ประเทศไหนอะ
น่ะดูดิ
แป๊บนึงดิพี่แม่งหัวอะไรเนี่ย
มันจะเซ็ง แล้วไปบูทอะไรเข่าเขาอ่ะ
เจ็บนะ
แล้วพี่ยันทำไมเนี่ยเอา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 อะไรอะ
เอาเอาเลยเอาเลย
เอาอะไรเอา หึ
โอ้โห สุดว่ะ
เล่น
ได้ข้าวแกงแล้วเนี่ย
เล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเรา
มากูเอาให้แม่งเล่นกูด้วย
โอ้โห
ไม้เดียว
เฮ้ย โอ้โหฝีมืออย่างงี้เสือดุสิตต้องการตัว
ต้องเด่นกว่าเพื่อน ต้องเด่นกว่าเพื่อน
เดี๋ยวนี้เรียกมาตบเลย เฮ้ย มันหลบเอาดิ สวย
โอ๊ย
อันนี้เขาเรียกไม้เหวี่ยง
ใช่ เขาไม่มีในตับ
แล้วหน้าเหวี่ยงเป็นไง
หน้าเหวี่ยงยังไงล่ะพี่ โดยนี่ฟอร์มไอฟอร์มมาแล้วไอฟอร์ม พี่มึงจะดึงผมกู เอ้า แต่
กูชนะ
อ้าว
เอาได้
อ้าว
แต่ตอนกูกูไม่ตบนะ ตอนกูกูไม่ตบนะ
มาดิมึงลูกโง่เองมึงโง่อะมึงไปตบกูเอง
อะไรอ่ะ
เอาก็มันขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว
แล้วมึงบูทใคร
แล้วบูทไข่ก็ตีเล่น
ดูมันขันนี่มันเยาะเย้ยมึงนะมันเยาะเย้ยนะ ไอ้ไอ้มันเยาะเย้ยนะ
ช่างมันดิ
ช่างใคร
จับไม้มั่น
อ่าใช่ครับ
เอาดิได้ได้ มึงเอาตีนลงไปดิ
เฮ้ยมันผ่านนะเว้ย
อ่า
ก่อน
โอ้ผ่านพี่ไอ้เสีย เอา
ไม้เดียวไปมึงอะ มึงเอาหัวไม้กูตบดิ
ได้เมียกู ได้
กูเล่นไม้เดียวตลอดมึงรอดูได้เลยกูแอคอีกกูแอค
เอามา มา
กูแอคอีกเช่นเคย
อ่ะมาครับ
กดจริงแล้วนะ
อ่ะ
เอ้าทำไมกูเดินไม่ได้อะ เฮ้ยนี่เฮ้ยกูเดินไม่ได้ ถ้ากูตายนะกูโมโหแน่ บอกจริงแน่
กดพิมพ์ว่าไอ้ไอ้เบื้อง
ไม่รู้มันเดินไม่ได้อะ
เอาแล้วมึงเอาแล้วไง
เอาแล้ว
เอาแตกดีครับ
เป็นไงเป็นไง
จังหวะนี้ครับคุณแกมเลือดเหลือเจ็ดสิบเอ็ด คุณได้เลือดเหลือเออหนึ่งร้อยเต็ม
แล้วมันโดนได้ไงวะไอ้ดอกเหวี่ยงพวก
เอาเลย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยบัตรแค่นั้นแหละ
เป็นเรื่องนะ ปั๊มติ๊กดิ ไปปั๊มยา
เอา
น่ะเอ้า
เฮ้ยเอา
มาจากไหนอ่ะ
กูโดนรถชนนะเนี่ย
ใช่
เออเขาโดนรถชนเขาโดนรถทับนะ
โดนรถทับตายครับโดนรถทับตาย
เออ
รถใคร
มันไม่ตรงภาพมันไม่ตรง
ใจใจก็แพ้จากเลือด
เอาเลย เอาเลย
อุ้ย กูไม่อยากทำมันแล้วปามันอ่อนเกินภาษาภาษีกูอ่ะ
ไอ้ เดี๋ยวกูเอง
เอาเอาดิ
โอ้โหมันเอามาเชเข้ามาสับเขาที่หน้า
มึงเคยเห็นยังตอนที่กูบ้าบ้าบ้า
พี่ปาล์มไม่ใช่ขวาแล้ว
ทำไรเบื้อ นี่ไงอ่ะ โอ้ น่า
แพ้คนสเปควัดได้ไงวะ
โอ้โหดูมันพูดเขา